สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่องหลังไมค์เศรษฐกิจไทย ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆ ว่ามีข่าวอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น รบกวนช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน และถ้าพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ
ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ BAM คัดทรัพย์ทำเลดี ลดแรงสุดกว่า 30%ในงาน Thailand Smart Money BAM เขาออกมาบอกว่าช่วงนี้เขาคัดทรัพย์เด็ดๆ ทำเลดีทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์คอนโด อาคารพาณิชย์ แล้วก็ที่ดินเปล่าในกรุงเทพกับปริมณฑลรวมกันมากกว่า 6,000 กว่ารายการ มูลค่ารวม 26,000 กว่าล้านบาท มาให้เลือกซื้อกันแบบลดราคาพิเศษสุดๆ สูงสุดเกิน 30%เลยนะ ในงาน Thailand Smart Money ที่จัดตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 7 ธันวาคม 68 ที่ชั้น 5 BCC Hall Central ลาดพร้าว งานนี้คุณหมอรักวรกิจโภคาทรผู้บริหารของ BAM ก็ให้การต้อนรับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างอบอุ่น พร้อมเล่าให้ฟังว่าเขาจัดแคมเปญส่งท้ายปีแบบร้อนแรงมาก ซื้อทรัพย์ในงานโอนเร็วก็ได้ฟรีค่าโอนสูงสุด 900,000 บาท แถมยังมีบัตรกำนัลให้สูงสุด 100,000 บาท แล้วก็ยังมีสินเชื่อจากพันธมิตรดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.25%ต่อปีด้วย นอกจากนี้เขายังเอาทรัพย์มหาชน ราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาทมากกว่า 28,000 รายการ มูลค่ารวม 2,380 กว่าล้านบาท มาให้เลือกซื้อกันแบบผ่อนกับ BAM โดยตรง จองเริ่มต้นแค่ 1,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 500 บาท ยาวได้ถึง 20 ปีเลยนะ แล้วยังมีทรัพย์ไฮไลท์จาก BAM Select ที่คัดพิเศษอีก 380 กว่ารายการ เอามาให้ทั้งคนที่มองหาบ้าน คนที่อยากเก็บไว้เป็นทรัพย์สิน หรือคนที่อยากลงทุนเพื่อผลตอบแทนระยะยาว ได้เลือกซื้อกันแบบจุใจ ส่วนในบูธของ BAM เขาก็มีบริการให้คำปรึกษาเรื่องหนี้แบบฟรีๆด้วยนะ มีทั้งคุณสุดารัตน์คล่องขยันจากเพจแก้หนี้มาหาพี่หน่อย แล้วก็คุณวีนัทกุลสุรัตน์จากคลินิกปรับโครงสร้างหนี้ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์แก้ไขหนี้ by BAM มาช่วยแนะนำแนวทางแก้หนี้ให้ทั้งลูกค้า BAM และประชาชนทั่วไปแบบไม่คิดเงินเลยค่ะ มากันที่ข่าวต่อมานะคะ BCP โดนแรงเทขายหลัง Alpha Chartered Energy ขายหุ้นออกก่อนปปงแถลงอายัดทรัพย์ Alpha Chartered Energy ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งของ BCP เขาขายหุ้นออกไปจำนวน 27.149 ล้านหุ้น เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 25 ส่งผลให้สัดส่วนการถือหุ้นลดลงเหลือ 18.09% ก่อนที่ปปงจะออกมาแถลงอายัดหุ้น BCP มูลค่า 6,000 ล้าน ในวันที่ 3 ธันวาคม 25 โดยกลตรายงานแบบรายงานการได้มาหรือจำหน่ายหลักทรัพย์แบบ 246.2 ของ BCP ว่า Alpha Charter Energy ได้ขายหุ้นผ่านตลาดหลักทรัพย์ โดยผ่านบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย ซึ่งทำรายการกันในวันที่ 28 พฤศจิกายน 25 และยื่นรายงานต่อกลตในวันที่ 3 ธันวาคม 25 ก่อนขายเขาถือหุ้น BCP อยู่ 276 ล้าน3แสนหุ้น คิดเป็นสัดส่วน 20.07%จากนั้นก็ขายออกไป 27 ล้าน149,000 หุ้น หรือ 1.97%ทำให้สุดท้ายยังถืออยู่ 249 ล้าน151,000 หุ้น หรือ 18.09% หลังจากนั้นปปงก็แถลงในวันที่ 3 ธันวาคม 25 ว่าได้อายัดทรัพย์ของผู้ต้องหาและผู้ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติ ซึ่งรวมถึงหุ้น BCP บางส่วน มูลค่าประมาณ 6,000 ล้าน โดยการอายัดมีกรอบ 90 วัน และเปิดโอกาสให้เจ้าของทรัพย์พิสูจน์ภายใน 30 วัน ถ้าไม่เข้าข่ายทำผิดก็เพิกถอนการอายัดได้ ในวันเดียวกันที่เกิดดีลขายหุ้นของผู้ถือหุ้นใหญ่ ราคาหุ้น BCP ก็โดนแรงขายตั้งแต่เปิดตลาด ปิดลบ 13%จากราคาเดิม 28 บาท 75 สตางค์ลงมาอยู่ที่ 25 บาท ทั้งที่ 1 วันก่อนหน้าเพิ่งประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนเพื่อบริหารการเงิน วงเงินรวมไม่เกิน 3,800 ล้านบาทค่ะ
มากันที่ข่าวต่อมา OR พาไปดูนวัตกรรม EV จีน ต่อยอดสถานีชาร์จ ตอบโจทย์คนไทย อุตสาหกรรมพลังงานของจีนตอนนี้เติบโตเร็วมาก ทั้งฝั่งการใช้และฝั่งการลงทุน แถมยังเดินหน้าพลังงานสีเขียวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ลม น้ำ หรือแม้แต่พลังงานนิวเคลียร์ ส่วนพลังงานเก่าอย่างฟอสซิลก็ยังเป็นฐานสำคัญอยู่ แต่จีนก็ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเต็ม ทั้ง Green Energy EV Smart Mobility แล้วก็ High Quality Development ทำให้ทั้งภาครัฐและเอกชนไทยได้อะไรไปศึกษาเยอะมาก โดยจีนกำลังจะออกแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 15 ที่ให้ความสำคัญเรื่องพลังงานเพื่อแข่งกับตะวันตกด้วย ช่วงวันที่ 21 ถึง 24 พฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมา OR ได้พาคณะผู้บริหารกับสื่อมวลชน ไปดูงานด้านพลังงานที่จีน เพื่อดูความก้าวหน้าและเทคโนโลยีที่เขาใช้กัน โดยรอบนี้เป็นการดูตั้งแต่ต้นน้ำของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่ปลายน้ำ และแม้ OR จะยังไม่ได้จับมือเป็นทางการ แต่ข้อมูลที่ได้ก็เอากลับมาปรับใช้ได้ ซึ่งในปี 69 OR ก็เตรียมปรับแผนลงทุนให้สอดคล้องสถานการณ์มากขึ้นด้วย รอบนี้ OR ไปดูงานที่กวางโจวกับบริษัทกวางโจวไปหยุย Power Group ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ด้านอุปกรณ์ไฟฟ้าในภูมิภาค ธุรกิจเขาก็มีทั้งรับเหมาก่อสร้างระบบไฟฟ้า การลงทุนโครงการพลังงานใหม่ การกักเก็บพลังงาน และสถานีชาร์จรถ EV เขาอยู่ในวงการนี้มากกว่า 30 ปี และเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องความเสถียรของระบบไฟฟ้า หนึ่งในนวัตกรรมที่เด่นมากของเขา คือระบบ V2G หรือ Vehicle to Grid ที่ชาร์จได้ 2 ทิศทาง คือรถ EV จะชาร์จเข้าแบตได้ แล้วก็เอาไฟจากแบตส่งกลับเข้าระบบไฟฟ้าได้ด้วยทำให้ช่วย balance ไฟช่วง peak ได้ แต่ตอนนี้ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่าง เช่นต้องเป็นรถที่รองรับระบบ Bidirectional ซึ่งยังมีไม่กี่รุ่น แต่ข้อดีคือเจ้าของรถสามารถขายไฟคืนได้ โดยเฉพาะช่วงไฟแพง รายได้ตรงนี้ก็ช่วยลดค่าชาร์จกับค่าบำรุงรักษารถได้อีก เขายังมีโซลูชันพลังงานอัจฉริยะที่ครบวงจร ใช้เทคดิจิตอลช่วยจัดการพลังงานแบบบูรณาการ แล้วก็ยังพัฒนาอุปกรณ์พลังงาน ใช้ลูกแก้วฉนวนไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่ไม่นำไฟ ลดการสูญเสีย ลดโอกาสลัดวงจร แถมอายุใช้งานยาวกว่า ไม่ต้องซ่อมบ่อย รวมถึงวัสดุทนไฟมาตรฐานสูง ที่ใช้ในหม้อแปลงและจุดเชื่อมต่อสายไฟ ช่วยลดความร้อนสะสม หลังจากนั้น OR ก็ไปดูงานของบริษัทหัวเหนิง Power International หนึ่งในบริษัทพลังงานรัฐใหญ่ของจีน ที่ผลิตพลังงานสะอาดคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่ง และยังทำโครงการโซล่าลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในกวางตุ้ง พื้นที่ 500 ไร่ แถมยังขยายเพิ่มอีก โครงการนี้ติดโซล่าบนผิวน้ำ แล้วทำงานร่วมกับฟาร์มประมงได้ด้วย ช่วยลดอุณหภูมิน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพไฟฟ้า ลดการระเหยของน้ำ และชุมชนก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง ตรงใต้แผงได้ สร้างรายได้เสริมให้พื้นที่ ใช้ไฟได้กว่า 100,000 ครัวเรือน ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับไทย ถ้าจะนำแนวคิดนี้ไปต่อยอด พอพูดถึงเรื่องชาร์จไว หม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ CEO ของ OR เล่าว่าจีนมีซุปเปอร์ชาร์จหลายยี่ห้อ ชาร์จได้เร็วมาก และระบบไฟเขารองรับด้วย อย่างการชาร์จ 800 กิโลวัตต์ต่อคัน ถ้าชาร์จพร้อมกัน 5 คัน ก็กินไฟประมาณ 4 เมกะวัตต์ ซึ่งจีนทำได้ แต่ไทยตอนนี้โครงสร้างไฟฟ้ายังไม่เหมาะกับซุปเปอร์ชาร์จ และจำนวนรถที่รองรับก็ยังน้อย OR เลยมองว่ากำลังไฟ 120 ถึง 180 กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมง น่าจะเหมาะกับสถานการณ์ไทยที่สุดตอนนี้ OR ย้ำว่า EV ไม่ได้มาแย่งธุรกิจน้ำมัน แต่เป็นการต่อยอดให้ลูกค้ามีทางเลือกพลังงานสะอาด และใช้เวลาในสถานีบริการมากขึ้น เขาเลยจะปรับพื้นที่ให้ตอบโจทย์การชาร์จ เช่น 1. เพิ่มเวลาที่ลูกค้าใช้บริการในสถานีจาก 5 นาทีเป็น 45 นาที ผ่านการพัฒนาพื้นที่ทั้ง PTT Station และ OR Space 2. เดินหน้า Transition ไปสู่สถานีชาร์จ EV ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น 3. ขยายร้านอาหารและเครื่องดื่มใน Ecosystem เช่น คาเฟ่อเมซอน เขียง ปาคามาร่า QSR และก็แบรนด์ใหม่ๆ 4. เพิ่มบริการไลฟ์สไตล์และสุขภาพ เช่น คลินิกโอบอ้อม Found and Found และก็ออเตอรี่ 5. ปรับ OR Space แบบใหม่ เพื่อรองรับการ Transition ด้านพลังงาน และสร้างรายได้จากบริการใหม่ๆ ตอนนี้ OR มีสถานีชาร์จ EV Station Plus กระจายทั่วประเทศ และปีนี้ตั้งเป้าเพิ่มเป็น 2,635 จุด และตั้งเป้า 7,000 จุดภายในปี 73 เพื่อให้คนไทยขับรถ EV ได้สบายขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องจุดชาร์จ ไม่ต้องซื้อรถ2คัน เดินทางได้ต่อเนื่อง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ไทยเดินหน้าไปสู่เป้าหมาย Net Zero ในปี 50 โดยตั้งเป้าว่ารถที่ผลิตในไทยอย่างน้อย 30%ต้องเป็นรถไฟฟ้าภายในปี 30 ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้ การสร้างสถานีชาร์จให้พอกับจำนวนรถ EV ที่เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าเป็น key สำคัญมากๆค่ะ
เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหลังไมค์เศรษฐกิจไทย อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ